สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องที่เรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ของการเปลี่ยนแปลงในยุคนี้ก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นะคะ
ครับผม
ที่กำลังเปลี่ยนโลกเร็วมาก แล้วสำหรับประเทศไทยเองเนี่ย อันนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับ
อย่างที่สกิติคุณ ดร วรศักดิ์กนกหนกุลชัยท่านก็ให้ภาพไว้ชัดๆนะคะว่าเอ่อแม้เราจะก้าวหน้าด้านดิจิทัลอยู่แล้ว แต่ว่าการเตรียมพร้อมรับมือการปฏิวัติครั้งนี้ด้วย เอ ไอ เนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนมากมาก
อือหือเร่งด่วนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพื่อให้ประเทศเราเอา เอ ไอ มาใช้ขับเคลื่อนการพัฒนา แล้วก็เอ่อรักษาความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลกไว้ให้ได้ค่ะ
ครับ
การพูดคุยของเราวันนี้ก็จะพาไปสำรวจความเคลื่อนไหวสำคัญนี้นะคะ โดยดูข้อมูลจากสองแหล่งหลักๆ ค่ะ คือคำกล่าวรายงานของสกิติคุณ ดรวรศักดิ์เอง เกี่ยวกับความจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยแหละค่ะ ยอดว่าด้วยปัญญาประดิษฐ์แห่งประเทศไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ Thailand National เอ ไอ Summit สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
อ๋อ ชื่องานมาเต็มเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จัดโดยราชบัณฑิตยสภา ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีพอดีเลยค่ะ
โอ้โห หนึ่งร้อย ปี
เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือทำความเข้าใจงานนี้นะคะ ว่าการประชุมระดับสุดยอดหรือ Summit เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง
ครับ
เขาวางเป้าหมายอะไรไว้ มีประเด็นสำคัญอะไรที่จะคุยกันบ้าง แล้วทั้งหมดนี้มันจะนำไปสู่การเตรียมความพร้อมด้าน เอ ไอ ให้ไทยได้ยังไง ก่อนอื่นอาจจะต้องเข้าใจบทบาทราชบัณฑิตยสภานิดนึงนะคะ
ครับครับ
ตามพรบ สองห้าห้าแปด เขามีหน้าที่ให้ความเห็น ให้คำปรึกษาทางวิชาการกับรัฐบาล แล้วก็เป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ
นี่ก็เลยเป็นที่มาของการจัดงานสำคัญนี้นั่นเองค่ะ เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม ได้เลยครับ เริ่มจากคำว่าสุดยอดหรือ Summit ที่ใช้เรียกการประชุมนี้ก่อนเลยนะ
ค่ะ
คำนี้เอ่อมันมีความหมายเฉพาะนะครับ ไม่ใช่แค่ประชุมทั่วไป แต่เป็นการรวมตัวกันของแบบผู้บริหารระดับสูง ผู้นำทางความคิด ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลักๆ จากหลาย ๆ วงการเลย
อืม
เพื่อมาพิจารณาแล้วก็หาทางออกให้กับประเด็นที่มันสำคัญมากๆ แล้วก็มีผลกระทบในวงกว้างต่อทิศทางประเทศหรือสังคมครับ
โห การใช้คำว่า Summit นี่แสดงว่าเรื่อง เอ ไอ นี่เขายกระดับความสำคัญขึ้นมามากจริง ๆ นะคะ ทำไมต้องเป็นการรวมตัวระดับสูงขนาดนี้เลยคะ
สำหรับเรื่อง เอ ไอ ในตอนนี้เป็นคำถามที่ดีเลยครับ เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีอีกต่อไปแล้วไงครับ
อ๋อค่ะ
แต่มันส่งผลกระทบแบบเชื่อมโยงไปหมดเลย ทุกมิติ เศรษฐกิจ สังคม การศึกษา การจ้างงาน ความมั่นคง หรือแม้กระทั่งเรื่องจริยธรรม วัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
การตัดสินใจในเรื่องที่มันซับซ้อน เกี่ยวพันกันหลายด้านแบบนี้ มันต้องการมุมมองที่รอบด้านมาก ๆ จากผู้นำในแต่ละส่วนจริง ๆ ครับ ในคำกล่าวรายงานของศาสตราจารย์กิตติคุณ ดรวรศักดิ์เนี่ยมีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากครับ ว่าเหมือนกับการแก้ลูกบาศก์รูบิก
ลูกบาศก์รูบิกหมายความว่ายังไงคะ
ครับ หมายความว่าแต่ละด้านของลูกบาศก์เนี่ยก็เปรียบเหมือนมิติหนึ่งของ เอ ไอ เช่น ด้านเทคโนโลยี ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม กฎหมาย จริยธรรม อะไรแบบนี้ครับ
อืม
ถ้าเรามองแค่ด้านเดียว หรือพยายามแก้ทีละด้านแยกกัน มันอาจจะทำให้ด้านอื่น ๆ แบบยุ่งเหยิงไปหมดเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ นึกภาพออกเลย
ครับ การจะแก้รูบิกให้สมบูรณ์ได้เนี่ยต้องมองเห็นภาพรวม ความสัมพันธ์ของทุกด้าน แล้วก็ขยับไปพร้อม ๆ กันอย่างเข้าใจ
ค่ะ
การประชุมสุดยอดครั้งนี้ก็เลยพยายามสร้างเวที ที่ทำให้ผู้เกี่ยวข้องมองเห็นภาพรวมของรูบิก เอ ไอ ของไทยนี่แหละครับ แล้วก็หาทางหมุนมันไปในทิศทางที่ถูกต้องร่วมกัน ไม่ใช่มองแค่สีใดสีหนึ่งเท่านั้น
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลยค่ะ เห็นภาพเลยว่าทำไมต้องรวมตัวระดับสูง แล้วก็มองแบบบูรณาการ แล้ววัตถุประสงค์หลักๆ ที่เขาตั้งไว้สำหรับงานนี้ล่ะคะ มีอะไรบ้าง
ครับ จากเอกสารกำหนดการกับคำกล่าวรายงาน สรุปวัตถุประสงค์หลักๆ ได้สัก สาม ข้อนะครับ
ค่ะ
ข้อแรกคือการระบุและหารือในประเด็นสำคัญเร่งด่วนที่ไทยต้องพัฒนา เพื่อจะยกระดับขีดความสามารถด้าน เอ ไอ ของประเทศให้ทัดเทียมหรือแข่งขันได้
อืม ข้อแรก
ข้อ สอง คือการเตรียมความพร้อมให้สังคมไทยสามารถปรับตัว แล้วก็รับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจาก เอ ไอ ได้อย่างเท่าทัน
ค่ะ การปรับตัว
และข้อสุดท้ายซึ่งสำคัญมาก คือการรวบรวมผลการหารือทั้งหมด จะทำเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย แนวปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมเลยนะครับ
ค่ะ
เพื่อนำเสนอต่อรัฐบาลสำหรับนำไปพิจารณากำหนดเป็นทิศทางมาตรการต่อไป
การมีเป้าหมายสุดท้ายเป็นข้อเสนอแนะถึงรัฐบาลนี่ แสดงว่าตั้งใจให้เกิดผลลัพธ์ที่เอาไปใช้ได้จริงนะคะ ไม่ใช่แค่คุยกันเฉยๆ
ใช่เลยครับ
ทีนี้พอไปดูในกำหนดการ สอง วันเต็มๆ ที่ศูนย์ราชสิริกิติ์วันที่ สิบ สิบเอ็ด กันยา หกแปด เนี่ย ก็เห็นชัดเลยนะคะว่าความพยายามจะมองแบบรูบิกเนี่ย มันสะท้อนในหัวข้อที่หลากหลายมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ความหลากหลายของหัวข้อนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ มันครอบคลุมตั้งแต่ภาพใหญ่ระดับนโยบายเลยนะ
ค่ะ
ไปจนถึงการประยุกต์ใช้เฉพาะทางและก็มิติทางสังคมที่ลึกซึ้งด้วยครับ
ลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ หน่อยได้ไหมคะว่าความหลากหลายที่ว่าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ ถ้าลองจัดกลุ่มดูคร่าวๆนะครับ จะเห็นภาพชัดขึ้น กลุ่มแรกเลยคือเรื่องยุทธศาสตร์และนโยบายระดับชาติ อันนี้สำคัญมากครับ
ค่ะ ภาพใหญ่เลย
มีการบรรยายโดยตรงเรื่องแผนยุทธศาสตร์ เอ ไอ แห่งชาติ โดยดรชัยวุฒิวิวัฒน์ชัยจาก เนคเทค หรือศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ
อ๋อ เนคเทค
ครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักด้านวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีของประเทศเราอยู่แล้ว แล้วก็มีเรื่องยุทธศาสตร์การพัฒนากำลังคนด้าน เอ ไอ โดยดรเทพชัยทรัพย์นิธิ นายกสมาคมปัญญาประดิษฐ์ไทย หรือ เอ ไอ เอ ที
อืม
อันนี้คือวางภาพใหญ่กันเลยครับ
นั่นคือภาพจากฝั่งนโยบายนักวิชาการ แล้วมีมุมมองจากภาคปฏิบัติอย่างธุรกิจบ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ นั่นคือกลุ่มที่ สอง การประยุกต์ใช้ในภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมครับ
ค่ะ
มีหัวข้อที่น่าสนใจ คือการนำ เอ ไอ ไปใช้จริงในองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ โดยคุณโคสิตสุขสิงห์จากบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
อ๋อ ไทยเบฟ
ครับ ซึ่งจะทำให้เห็นมุมมองว่าภาคเอกชนรายใหญ่ ๆ เนี่ยเขามองและใช้ เอ ไอ อย่างไรในการทำธุรกิจจริง ๆ ครับ
การเชื่อมโยงระหว่างนโยบายกับการปฏิบัติจริงนี่สำคัญมากเลยค่ะ แล้วมิติทางสังคม จริยธรรมกฎหมายล่ะคะ มีพูดถึงไหม
แน่นอนครับ นี่เป็นกลุ่มที่ สาม ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือประเด็นด้านจริยธรรม สังคมและกฎหมาย
ค่ะ
มีหัวข้อที่แบบสะดุดตามากคือ ปัญญาประดิษฐ์ พระพุทธศาสนา กับจริยธรรม โดยสดดรสุรัตน์หงส์โลดารัม
โห น่าสนใจมากค่ะ
ครับ เป็นการนำมุมมองทางศาสนาปรัชญา มาพิจารณาเรื่อง เอ ไอ ซึ่งอันนี้เป็นมิติที่อาจจะหาได้ง่าย ๆ นะครับ ในการประชุม เอ ไอ ทั่วไป
จริงค่ะ
นอกจากนี้ก็มีเรื่อง เอ ไอ กับกฎหมายไทย โดยผศดรพีรพัฒน์โชคสวนสกุล จากนิติศาสตร์จุฬาด้วยครับ
การเอาเรื่องพุทธศาสนามาเชื่อมกับ เอ ไอ นี่ ฟังแล้วน่าสนใจมาก สะท้อนความพยายามจะหาจุดร่วมในบริบทไทยจริง ๆ นะคะ แล้วในเชิงเทคโนโลยีล้ำๆล่ะคะ มีลงลึกแค่ไหน
มีแน่นอนครับ กลุ่มที่ สี่ คือเทคโนโลยี เอ ไอ ขั้นแนวหน้า หรือ Cutting Edge เอ ไอ
ค่ะ
มีหลายหัวข้อที่ลงลึกเลยเช่น เทคโนโลยีการสังเคราะห์เสียง การตรวจจับการปลอมแปลงเสียง โดยผศดรเอกพลช่วงสุวนิชจากวิศวะจุฬา
อ๋อ เรื่อง Deepfake
ใช่ครับ สำคัญมากในยุคนี้ หรือการใช้ Deep Learning สำหรับวิเคราะห์ภาพประมวลผลภาษาทางการแพทย์ โดยดรธิติพัฒน์อัชกุลวิสุทธ์จากวิศวะมหิดล อันนี้ก็เป็นประโยชน์กับสาธารณสุขไทยโดยตรงเลย
ค่ะค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องที่ฟังดูเหมือนหนังไซไฟ แต่กำลังเป็นจริงนะครับ คือปัญญาไซบอร์ก Cyborg Intelligence
ปัญญาไซบอร์ก
ครับ พูดถึงการออกแบบปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ โดยผศดรพัฒน์ภัทรานุธาพร นักวิจัยไทยที่ เอ็ม ไอ ที Media Lab สหรัฐอเมริกาครับ
โห แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วค่ะ ทำไมหัวข้อแบบนี้ถึงสำคัญในการประชุมระดับชาติครั้งนี้ล่ะคะ อ๋อ ค่ะ
การเข้าใจว่าจะออกแบบให้มนุษย์ทำงานร่วมกับ เอ ไอ ได้ยังไง หรือที่เรียกว่า Human เอ ไอ Collaboration นะครับ
ค่ะ
หรือ เอ ไอ จะเข้ามาเสริมศักยภาพมนุษย์ Augmentation ได้ยังไง แทนที่จะมองแค่ว่าจะมาแทนที่ replacement อย่างเดียว
อืม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ในการวางแผนพัฒนาทักษะแรงงาน ออกแบบสังคมในอนาคต การมีหัวข้อนี้ในการประชุมแสดงว่า เรามองไปข้างหน้าไกลเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่มองปัจจุบัน
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่ามองทั้งภาพใหญ่ ภาพปฏิบัติ จริยธรรม แล้วก็เทคโนโลยีล้ำสมัย แล้วมีส่วนที่เกี่ยวกับบริบทความเป็นไทยโดยเฉพาะไหมคะ
มีครับ และนี่อาจจะเป็นกลุ่มที่ ห้า ที่สะท้อนความเป็นไทยได้ชัดเจนที่สุดเลย คือ เอ ไอ ในบริบทไทย เอ ไอ in Thai Context
ค่ะ
มีหัวข้ออย่างปัญญาประดิษฐ์กับอัตลักษณ์ไทย โดยดรอนันต์เหล่าเลิศวรกุล ภาคีสมาชิก หรือการบรรยายที่น่าสนใจอีกเรื่องจากผศดรพัฒน์คนเดิม ร่วมกับคุณพิเชษฐ์กลั่นชื่น ศิลปินศิลปาธร คือการใช้ปัญญาประดิษฐ์ถอดรหัสวัฒนธรรมไทยสำคัญกับเศรษฐกิจฐานรากของไทย โดยดรรัศลิน ชินโชติธีรนันท์ผู้ก่อตั้ง ListenField สตาร์ทอัพด้าน AgriTech ด้วยครับ
โอ้โห ครบเครื่องจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่ยุทธศาสตร์ชาติ ไปจนถึงการถอดรหัสวัฒนธรรมด้วย เอ ไอ เลย
ครับผม
การมีหัวข้อหลากหลายมิติขนาดนี้มันบอกอะไรเราอะคะ เกี่ยวกับทิศทางที่การประชุมนี้ต้องการจะไป
มันบอกเราว่านี่ไม่ใช่แค่การประชุมทางเทคนิคนะครับ แต่เป็นการพยายามสร้างบทสนทนาระดับชาติเกี่ยวกับ เอ ไอ อย่างแท้จริงเลย
อืม
การวางหัวข้อที่ดูเหมือนจะอยู่คนละขั้วอย่างพุทธศาสนากับปัญญาไซบอร์ก
ค่ะค่ะ
หรือยุทธศาสตร์ชาติกับการถอดรหัสวัฒนธรรม ไว้ในเวทีเดียวกันเนี่ย เป็นความตั้งใจที่จะกระตุ้นให้เกิดการมอง เอ ไอ อย่างรอบด้านที่สุด มองทั้งโอกาส ความท้าทาย มองทั้งการพัฒนาทางวัตถุ และการดำรงอยู่ของคุณค่าทางสังคมและวัฒนธรรมครับ
อืมหืม
สิ่งนี้มันเหมือนพยายามตอบคำถามสำคัญที่สเกติคุณดรวรศักดิ์ตั้งไว้ว่า เราจะนำ เอ ไอ มาใช้พัฒนาประเทศ โดยที่ยังรักษาความเป็นตัวตน และแข่งขันได้ในโลกที่เปลี่ยนไปได้อย่างไร
ค่ะ
คำตอบมันคงไม่ได้อยู่ที่มิติใดมิติหนึ่ง แต่มันอยู่ที่การบูรณาการทุกมิติเข้าด้วยกัน เหมือนการหมุนลูกบาศก์รูบิกนั่นแหละครับ
ค่ะ ชัดเจนเลย
และการที่ผู้เข้าร่วมมาจากหลากหลายภาคส่วนจริง ๆ ทั้งนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยชั้นนำ จุฬา มหิดล วี ไอ เอส ที อี ซี
ค่ะ
หน่วยงานรัฐที่เป็นแกนหลักอย่าง เอ็น อี ซี ที อี ซี สถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ หรือ บี ดี ไอ
อืม
ภาคเอกชนรายใหญ่อย่างไทยเบฟ สมาคมวิชาชีพที่เกี่ยวข้องโดยตรง เอ ไอ เอ ที เอ ไอ อี ที
ค่ะ
รวมถึงนักวิจัยไทยในสถาบันระดับโลกอย่าง เอ็ม ไอ ที หรือบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำอย่าง Preferred Networks พี เอฟ เอ็น จากญี่ปุ่นด้วย
โห มากันเยอะจริง ๆ
ใช่ครับ ยิ่งตอกย้ำความเป็น Summit ที่ระดมสมองจากทุกภาคส่วนเพื่อหาคำตอบนี้ร่วมกันครับ
การมีส่วนร่วมจากหลากหลายภาคส่วนขนาดนี้ แสดงว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าจะรอบด้าน แล้วก็ได้รับการยอมรับในวงกว้างนะคะ แล้วกลุ่มเป้าหมายที่เขาอยากให้เข้าร่วม หรือรับฟังการประชุมครั้งนี้คือใครบ้างคะ
กลุ่มเป้าหมายก็สะท้อนความตั้งใจที่จะให้เป็นวาระแห่งชาติเลยครับ ไม่ได้จำกัดเฉพาะคนในวงการเทคโนโลยีหรือนักวิชาการเท่านั้น
อ๋อค่ะ
แต่เปิดกว้างสำหรับราชบัณฑิต ภาคีสมาชิก นักวิจัย ผู้ทรงคุณวุฒิ บุคลากรภาครัฐ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง นิสิตนักศึกษา ประชาชนทั่วไปที่สนใจ และก็สื่อมวลชนด้วยครับ
เปิดกว้างมากเลย
ครับ ซึ่งแสดงว่าต้องการให้เกิดการรับรู้ความเข้าใจ และก็หวังว่าจะนำไปสู่การมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเรื่อง เอ ไอ ของประเทศในระยะต่อไปครับ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า การประชุมสุดยอด เอ ไอ แห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีนัยยะสำคัญยังไงต่อภาพรวมของประเทศไทยคะ
ครับ โดยสรุปแล้วเนี่ย การประชุมครั้งนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญเลยนะครับ เป็นความพยายามอย่างเป็นรูปธรรมของราชบัณฑิตยสภา และภาคีเครือข่าย ในการทำหน้าที่เป็นแหล่งรวมปัญญาของชาติ เพื่อช่วยกำหนดทิศทางการพัฒนา และการปรับตัวของประเทศไทย ในยุคที่ เอ ไอ กำลังจะกลายเป็นเทคโนโลยีพื้นฐานหรือ Foundational Technology
อืม
โดยมองอย่างรอบด้าน ครอบคลุมทั้งมิติยุทธศาสตร์ นโยบาย เศรษฐกิจ สังคม การศึกษา จริยธรรม กฎหมาย
ค่ะ
และที่สำคัญคือ การพยายามหาจุดเชื่อมโยงและสมดุลกับบริบททางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ของไทยเองครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงต่อพวกเราหรือต่ออนาคตของประเทศล่ะคะ
หมายความว่านี่คือสัญญาณของการตื่นตัว แล้วก็เตรียมความพร้อมในระดับนโยบาย และระดับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหลักๆ อย่างจริงจังเลยครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่การพูดถึง เอ ไอ แบบผิวเผิน แต่เป็นการพยายามสร้างพิมพ์เขียวหรือแนวทางร่วมกัน เพื่อรับมือกับคลื่นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้
อือหือ
ซึ่งจะมีผลกระทบอย่างมหาศาลและหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ ต่อทุกภาคส่วนของประเทศในอนาคตอันไกลนี้ครับ
การเตรียมพร้อมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวดจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ เพราะ เอ ไอ ไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วครับ แต่กำลังจะเป็นปัจจัยกำหนดขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และรูปแบบสังคมในอนาคตเลย
ค่ะ
การประชุมครั้งนี้จึงมีความสำคัญในฐานะที่เป็นจุดเริ่มต้นของการระดมพลังสมองครั้งใหญ่ เพื่อหาแนวทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับประเทศไทย ในการเดินทางเข้าสู่ยุค เอ ไอ ครับ
อืม
และเมื่อมองลึกลงไปในหัวข้อต่างๆ นะครับ โดยเฉพาะการเสวนาที่น่าสนใจมากในช่วงท้ายวัน ที่ตั้งคำถามตรงๆเลยว่า เมื่อ เอ ไอ ครองโลก คนไทยจะอยู่อย่างไร
โห คำถามแรงเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ หรือการบรรยายที่เชื่อมโยง เอ ไอ กับอัตลักษณ์และวัฒนธรรมไทย มันก็จุดประกายคำถามสำคัญ ที่เราอาจจะต้องขบคิดกันต่อหลังจากนี้ แม้จะยังไม่มีคำตอบสำเร็จรูปจากการประชุมก็ตาม
ค่ะ คือคำถามอะไรคะ
นั่นคือเราจะสร้างสมดุลที่ลงตัวระหว่างการเปิดรับและประยุกต์ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ที่ก้าวหน้า เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม กับการธำรงรักษาคุณค่า จริยธรรม และเอกลักษณ์ความเป็นไทย ที่เป็นรากฐานสำคัญของเราไว้ได้อย่างไร
อืม เป็นคำถามที่ใหญ่มากเลยนะคะ
ครับ การหาจุดสมดุลที่ว่านี้ ให้เจอน่าจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายและสำคัญที่สุดประการหนึ่งสำหรับประเทศไทยในการก้าวเดินต่อไปในยุคแห่งปัญญาประดิษฐ์นี้ครับ